สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อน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 เอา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 อยากมุดอยากมุดอยากมุด มุดเอามุดมุด มุด ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ พี่สิงโตมาแล้วครับ ไปไหนดีครับ อย่ามาโอ้ยยางดีๆเนี่ยนะอย่ามาตำกันให้อย่างเด่น ฮะ เอาเอา ออกซ้ายออกข้างไปเลยครับ มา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  เสือ เสือ มาแม่มา เอาไอ้นี่ก็หมุนหน้าหมุนหลังขวาง เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อเอา ไปใส่ครับ เอา เอาหมุนหน้าหมุนหลังแล้วบัดนี้ ไอ้สิงโต ยังไงยังไงดี งงงง งงครับงงครับไปไหนดีทำอะไรดี หาที่ฉี่กัน หาที่ฉี่กันเร็ว ชึบ อุ้ย เอาเอาไปแล้วครับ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  เวลาเวลาเวลา เอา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  มามาพี่สิงโตพี่ ทางนี้ทางนี้มาเร็ว มาแม่มาแม่ เอาออกข้างไปดีละ ไปไหนต่อ ฮะ มาแม่มาแม่เร็ว สังเกตยังครับ ฮะ อึบ มอง ไปละ ตัวตัว Voilà, voilà, voilà.
เอา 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 เป็นจั่งใด๋ฮะ เอา เอา ไปละ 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 นั่งดีๆ นะปีโป้ อยู่นี่ล่ะ เด็กน้อยอยู่พุ้นล่ะ เฮียนสับ เฮียนลุงจิต ไปไหนดีครับ สิไปไสครับป่ะนี่ เอา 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 เริ่มได้ที่แล้วป่ะนี่ เริ่มกางแล้วครับ เริ่มกางแล้วครับ เริ่มได้ที่แล้วครับ บิดซ้ายบิดขวาแล้วครับ มองอะไร ฮะ มองอีหยังครับ คือมักจะออกแดดแต่ปีโป้ได้นี่ มันฮ้อนเด้นะ โป้ อีพ่อฮ้อนเด้นี่ ว่าล่ะ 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 เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งน้องติ ฮะ เดี๋ยวเบิ่งน้องติ ว่าล่ะ เบิ่งน้อง เออ เบิ่งน้องแพร เอื้อ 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 ไปไหนดีครับ สิไปไสล่ะครับ ไปไสล่ะครับ ฮะ วนหน้าวนหลังอยู่หม่องเก่าดีล่ะครับ บ่ไปไสล่ะครับ เอา เอา เฮ้ย เสียงรถ เสียงรถ รถ รถมา รถมา เร็ว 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 รถมา รถมา ขอบคุณมากๆ นะครับ อากาศร้อนแล้วครับ วันนี้ก่อนกินข้าว ออกกำลังกายก่อน